สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมคะ บัวบุษบง story พาคุณผู้ชมไปที่บ้านอยู่ดีมีความสุขที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนะคะ บ้านอยู่ดีมีความสุขนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักเล็กๆขนาดน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็ยังเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ ซึ่งร้านอาหารที่นี่นะคะก็จะมีอาหารซึ่งรสชาติดี แล้วก็สดใหม่ทุกวันเลยค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะทุกคนเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักอยู่ภายในบริเวณเดียวกันนี้ด้วยนะคะ และก็มีร้านขายของฝากของที่ระลึก เอ่อ น่ารักน่ารักอยู่ภายใน เอ่อ ที่พักนี้ด้วยค่ะทุกคน สำหรับห้องพักนะคะ ก็จะจัดตกแต่ง เอ่อ ในสไตล์แบบนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กันตามสมควรเลยนะคะ ด้านบนก็จะมีอยู่หลายห้องค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะการตกแต่งเขาก็จะเอา เอ่อ ของเก่านะคะ มาประดับตกแต่งนะคะ ท่านใดที่สนใจที่จะไปพักที่พัก เอ่อ ซึ่ง เอ่อ ออกมาในแนวของการ เอ่อ รักโลก ในแนวของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ บ้านอยู่ดีมีความสุขค่ะทุกคน บริเวณของเขานะคะ ก็จะตกแต่งแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีที่พักนะคะ ให้พวกเราได้นั่งพักกัน เอ่อ มากมายเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นห้องพักที่บัวบุษบงพักนะคะ ก็จะเป็นห้องพักแบบ เอ่อ เตียงสองชั้นค่ะทุกคน น่ารักมากค่ะทุกคน มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ตามสมควรนะคะ นี่ค่ะ มีไดร์เป่าผม มีแก้วน้ำ มีน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ในห้องก็ติด air condition ด้วยค่ะทุกคน เย็นสบายค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่นอนเขานอนสบายมากๆเลยค่ะ ที่พักแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือนะคะ เอ่อ ทางที่พักก็มีบริการรถรับส่ง เอ่อ จากท่าเรือมายังที่พัก แล้วก็จากที่พักส่งเราไปยังท่าเรือด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะที่นี่นะคะ เขามีอุปกรณ์ต่างๆให้ยืมด้วยค่ะ เช่น ปิ่นโตใส่อาหาร กล่องใส่อาหาร ถ้วยจานชามต่างๆนะคะ มีให้เรายืมนะคะ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาพักนี้นำอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ไปซื้ออาหารจากภายนอกเข้ามารับประทานได้ค่ะ เพื่อเป็นการลดถุงพลาสติกนั่นเองค่ะทุกคน ค่ะในคลิปนี้บัวบุษบงก็พาทุกท่านไปชมบ้านอยู่ดีมีความสุข ซึ่งเป็นที่พักน่ารักน่ารักบนเกาะสีชังกันไปแล้วนะคะในคลิปหน้าบัวบุษบงจะพาทุกท่านไปชมจุดจำหน่ายสินค้าของที่นี่กันนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมส่งมอบกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามที่ส่งมอบให้กันมาโดยตลอดนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ